ไม่บ่อยที่สมาชิกร่วมพรรคแต่ต่างกลุ่มการเมืองของพรรคเพื่อไทยจะตกอยู่ภายใต้วังวนกระแสข่าวพรรคแตกบุคลากรไหลออกยากจะหยุดยั้ง ไม่บ่อยที่สังคมการเมืองจะได้เห็นแกนนำพรรคเพื่อไทยหลายคนนั่งร่วมโต๊ะแถลงข่าวเดียวกันเพื่อกลบข่าวที่พวกเขายืนยันพ้องกันว่าไม่เป็นความจริง การแถลงข่าวเมื่อกลางสัปดาห์แกนนำที่เปรียบเหมือนตัวแทนขั้วการเมืองภายในพรรคประกอบด้วยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรค นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านและนายชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภประธานสสภาคอีสานร่วมชี้แจงและย้ำถึงความกลมเกลียว กระแสข่าวการแบ่งแยกออกสื่อที่หลายคนนำไปวิพากษ์วิจารณ์นั้นแท้ที่จริงแล้วคือการแบ่งงานอย่างเป็นระบบ แต่ที่ถูกหยิบจับไปพูดคุยกันกลางวงสนทนาการเมืองคือภาพที่แกนนำพรรคสะท้อนว่าไม่พอใจข่าวลือที่ถูกปล่อยจนกระทบภาพลักษณ์พรรคเพื่อไทย
ข่าวที่ออกมาในระยะเวลา อาจจะประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ย พวกเราไม่สบายใจ เพราะว่าเป็นแหล่งข่าว ซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นใคร นะคะ เอ่อเป็นสิ่งที่เป็นแหล่งข่าวที่ออกมาทำลาย ความเชื่อมั่นต่อประชาชนต่อพรรคเพื่อไทย ซึ่งมันไม่เป็นจริง
กระแสแยกย้ายในพรรคเก่าแก่ที่อยู่คู่วังวนทางการเมืองมาไม่น้อยกว่า สิบ ปี ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้สองเส้นทางที่จะก่อความเสียหายต่อพรรคเพื่อไทยมากที่สุด เส้นทางแรกเป็นข่าวดังก่อนหน้านี้เมื่อนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตแกนนำพรรคเพื่อไทยอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติรวบรวมบุคลากรทางการเมืองภายใต้ชื่อกลุ่มแคร์ประกาศจะตั้งพรรคการเมืองของตัวเอง เวลากระชั้นชิดขึ้นทุกทีเมื่อข่าวเตรียมพร้อมจะเปิดตัวพรรคสัปดาห์หน้า มีรายงานว่านายภูมิธรรมเวชยชัยจะเข้าร่วมงานการเมืองกับกลุ่มแคร์ตามด้วยกลุ่มสสและสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางส่วน การเคลื่อนไหวทางการเมืองรอบนี้นายจาตุรนต์ฉายแสงประกาศชัดเจนสลัดภาพทั้งอดีตแกนนำเพื่อไทยอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติรวบรวมแนวร่วมใหม่เดินหน้าจัดตั้งการเมืองตามแนวทางของตัวเองชัดเจนว่าไม่มีหลักประกันยืนยันได้ว่าทั้งสองพรรคจะเดินพ้องไปในทิศทางเดียวกัน และคงเป็นแนวทางที่สอดคล้องไปกับค่านิยมทางการเมืองที่พัฒนามาในปัจจุบันเมื่อนักการเมืองรุ่นเก่าลายครามหลายคนที่แม้สนิทสนมกันแต่ก็อาจหลุดโผภาพความนิยมที่เกิดขึ้นกับอดีตพรรคอนาคตใหม่อาจเป็นรูปแบบที่ถูกหมายตาไว้ไม่แปลกหากจะชิงออกตัวแรงปฏิเสธผ่านช่องทางออนไลน์ว่าจาตุรนต์ฉายแสงไม่ใช่สาขาพรรคเพื่อไทยเป็นอิสระจากพรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองอื่น และพรรคการเมืองใหม่ที่จะถูกตั้งขึ้นไม่ใช่ภาคต่อของไทยรักษาชาติ วัดจากความเคลื่อนไหวภายหลังพรรคไทยรักษาชาติถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว นายจาตุรนต์ในฐานะคนการเมือง พักบทบาทผู้บริหารพรรคการเมืองเดินเกมนอกสภาขึ้นเวทีปราศัยทั่วประเทศ พอจะสรุปได้ว่านี่คือคนการเมืองที่ห่างหายจากเวทีแต่ไม่เคยเว้นว่างการขับเคลื่อนกิจกรรมทางการเมือง นายจาตุรนต์ในฐานะหัวหอกจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ยังไม่ยืนยันว่าจะมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรืออดีตผู้ก่อตั้งพรรคร่วมทีมด้วยหรือไม่ เพราะเป็นกระแสที่วิจารณ์สอดคล้องกันกับเนื้อหาข่าวในช่วงเวลานี้ อีกเส้นทางที่น่ากังวลไม่น้อยไปกว่ากันในมุมมองของพรรคเพื่อไทย คือกระแสข่าวสมาชิกพรรคและสสบางกลุ่ม เตรียมย้ายร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ ภารกิจสนับสนุนรัฐบาลมีทั้งเตรียมเปิดหน้าขึ้นเวที และมีทั้งสนับสนุนในทางลับนับไม่ได้ ข่าวนี้โยงไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ เมื่อถูกพาดพิงว่านอกจากเตรียมขึ้นแท่นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ยังพกพาคอนเน็กชั่นสสติดตัวมาเสริมทัพให้พรรคการเมืองใต้อานัตสสเพื่อไทยจำนวน ยี่สิบ คนตกเป็นข่าวในกระบวนการนี้ อุรชัยสอนแก้ว ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน